สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์แบบไหนดีเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ แต่ที่ผมบอกนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมใช้กับสวนทุเรียนของผมมาจริงๆนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นต้นทุเรียนตัวอย่างนะครับอันนี้ผมปลูกได้ประมาณ6 เดือนนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นข้างล่างนี้ปลูกได้ไม่นานนะครับ เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับของผมจะเป็นปลูกแบบต้นคู่ ยอดก็มาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใช้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ดีมากนะครับเหมาะสำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ ทุเรียนที่ปลูกใหม่อันนี้นะครับ ใบแข็งแรงสมบูรณ์ ดูต้นนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นทุเรียนที่ผมปลูกก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน ให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่ามันได้ผลดีจริงๆนะครับ ผมจะพาเดินดูนะ <coughs> อันนี้ปลูกมา6 เดือนนะครับ6 เดือน ทุเรียนปลูกใหม่นะครับเราจำเป็นมากนะครับที่ว่าจะต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ของผมนี่ผมจะไม่ใช้เคมีเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนมาถึง6 เดือน ค่อยให้ได้6 เดือนก่อน แล้วผมถึงจะใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับ ทำไมเราไม่ใช้เคมีเลยนะครับสำหรับแปลงของผมนะครับแปลงอื่นก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ต้นก็แข็งแรงมากนะครับ เด็กยอดมาตลอดนะครับ เพราะว่าทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ทุเรียนที่ปลูกใหม่ ต้นนี้ก็โต แข็งแรงสวยนะครับต้นนี้ประมาณ 1.70 เมตรไปแล้วนะครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ มันยังปรับสภาพ อากาศไม่ได้นะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินไม่ได้นะครับ รากของเขาจะยังไม่เดินเยอะนะครับ นี่ช่วงโคนนะครับรากจะยังไม่เดินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ จะให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด 100% นะครับ จะใช้แบบนั้นก่อน ก็เหมือนกับว่า ต้นทุเรียนเป็นเด็กนะครับเด็กอ่อนๆแล้วก็ ให้กินนมให้กินอาหารที่มันอ่อนไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใช้ เคมีไปนะครับ ถ้าเคมีไปมันก็ จะได้ อาหารที่ คล้ายๆกับเหมือนเด็กกับให้กินข้าวสวยเลยมันก็ไม่ได้นะครับเริ่มให้กินนมกินข้าวต้มไปก่อนนะครับ ให้รากเขาแข็งแรง แล้วเราค่อยเริ่มจะหว่าน ค่อยจะหว่านปุ๋ย เคมีเข้าไปนะครับ ต้นโตสวยนะครับ ถ้าเราใช้อินทรีย์ที่ดี ยี่ห้อที่ถูกต้องนะครับ ยี่ห้ออื่นผมก็ไม่รู้นะครับ ของผมนี่ผมจะใช้เป็นกามือถือไม้นะครับ เป็นอินทรีย์ 100% นะครับ ยี่ห้อกามือถือไม้ ต้นขนาดนี้แล้วนะครับ ใบเยอะขนาดนี้ ผมให้ประมาณ 2 กำมือนะครับ ให้ 2 กำมือเลยนะครับ ให้เยอะได้นะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ ผมจะหว่าน ตรงรอบโคนนะครับ อย่าหว่านให้ถึงโคนต้นเด็ดขาดนะครับ เพราะต้นมันจะร้อน ให้เราสังเกตดูนะครับว่าปลายใบอยู่ไหน เราก็หว่านรอบทรงพุ่มไปเลยนะครับ วิธีหว่านแบบนั้นนะครับ อย่าให้ถึงโคนต้นเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะร้อนใบมันจะเหลืองนะครับ ปุ๋ยกามือถือไม้เป็นยังไง เดี๋ยวข้างบนมีกระสอบปุ๋ยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใช้เป็นแบบเป็นยังไง แต่ตอนนี้ให้ชมก่อนนะครับว่ามันได้ผลจริงๆนะครับ ดูนะครับใบใหญ่มากนะครับ ทุเรียนนี้ข้างล่างนี้ไม่ใช่เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ อันนี้เป็นต้นพวงมณีนะครับ ต้นทุเรียนพวงมณีนี่นะครับ ต้นโตดีนะครับ อันนี้ครบ 6 เดือนพอดี รอบต่อไปก็ผมจะให้เป็นปุ๋ยเคมีแล้วนะครับ เพราะว่าแบบนี้มันก็ปรับสภาพอากาศ รากมันก็เดินดีแล้ว เราก็สามารถให้ปุ๋ยเคมีได้แล้วนะครับ รอบต่อไปจะใช้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีแบบไหนก็ผมทำคลิปเอาไว้ในช่องแล้วนะครับทำคลิปไว้ในช่อง ก็จะให้ยาร่า 2388 นะครับ รอบต่อไป มีคลิปในช่องนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ นี่ผมไม่เคยใส่เคมีเลยนะครับ 6 เดือนตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ ใส่นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดอย่างเดียวนะครับ ยี่ห้อมือถือไม้โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าถุงมันเป็นยังไง ดูต้นนี้นะครับ สวยงามทุกต้นนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ยี่ห้อนี้ดีมากนะครับ ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรกับเขานะครับ นี่นะครับ ยอดมาตลอดนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ยอดมาตลอดนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็เป็นคนทำสวน ทำเองนะครับ ข้างบนนี้เป็นต้นหมอนทองนะครับ ข้างบนนี้ก็ประมาณ1 ปีพอดีนะครับนี่ต้นใหญ่แล้วนะครับ ปลูกไม่พร้อมกันนะครับ ข้างล่างจะปลูกช้ากว่า ข้างล่างจะเป็นดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูว่า ปลูกทุเรียนบนดินเหนียวต้องทำยังไงให้มันรอดนะครับ คลิปนี้มาดู ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนๆนะครับ ว่าใช้แบบไหน อันนี้ก็ใช้ ปุ๋ยกามือถือไม้มาก่อนเหมือนกันนะครับ6 เดือน1 ปี หลังจาก6 เดือนก็เริ่มใช้ เคมีแล้วนะครับ ต้นสวยมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยนะครับ ข้างบนเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ข้างล่างนู้นเป็นต้นพวงมณีนะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ ยอดแตกเต็ม ทั้งต้นนะครับ ผมทำคลิป ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับกดติดตามไปเลยนะครับใครอยากปลูกทุเรียนสวยๆก็ เข้าไปชมในช่องได้นะครับ ที่บอกนี้ คือผม บอกความจริงทั้งหมดนะครับ ผมก็ เป็นคนปลูกเองทำเองทั้งสวนนะครับแปลงนี้300 กว่าต้น นี่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใช้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์มือถือไม้นะครับ กดเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้นะครับเขามีเพจ ซื้อจากบริษัทเขาได้เลยนะครับ มีทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์เรียบร้อยนะครับ จากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับ ตรามือถือไม้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถุงนี้ก็25 กิโล ส่วนผสมมีกากถั่วเหลืองเปลือกยูคาลิปตัสยิปซัมสับปะรดนะครับ นี่นะครับ search เข้าไปใน Google ได้นะครับปุ๋ยอินทรีย์กามือถือไม้ สอบ25 โลตอนนี้ก็300 กว่าบาทนะครับราคาปุ๋ยมันขึ้นช่วงก่อนผมซื้อมา1 ตันนะครับ น้ำหนัก1 ตันก็40 กระสอบ ช่วงนั้น10,000นะครับช่วงนั้นก็สอบละ250แต่ตอนนี้วันนั้นผมทักไปดูในเพจเขาก็ประมาณ เกือบ300หรือ300นิดๆนี่แหละครับผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วยี่ห้อนี้ ใช้ดีจริงๆนะครับ ผมก็ชาวสวนคนหนึ่งอยากบอกให้ ทุกคนได้ใช้ ปุ๋ยที่ดีนะครับ นี่นะครับดูต้นทุเรียนผมนะครับ นี่นะครับ แต่พอต้นผ่านมา6 เดือนนะครับ ผมก็เริ่มใช้ ปุ๋ยเคมีมาด้วยแล้วนะครับ อินทรีย์ก็ใส่สลับได้นะครับใส่สลับได้ มันจะช่วยบำรุงดินนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ นี่นะครับ ใช้ดีจริงนะครับตัวนี้ ลองซื้อกันมาดูนะครับ นี่นะครับเอง ทุเรียนต้นคู่ทั้งนั้นนะครับ ต้นคู่ทำยังไงมีประโยชน์ข้อดีข้อเสียยังไงก็มีคลิปให้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะคุยแค่เรื่องปุ๋ยอินทรีย์แบบไหนดีนะครับ มือถือไม้ดีแน่นอนนะครับผมรับประกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมากนะครับ